สวัสดีพวก
เฮ้ยไม่แตกวะ
ไอแมนมึงยิงกูเหรอ
What the fuck
ไหนวะ เล่นปืนกลเล่น วี เอส ที่ไหนอ่ะ
ทำไมกูลดวะเลือดกูอ่ะ
ที่เราคิดว่าถ้าเกิดไป
เฮ้ยของแท้ เฮ้ยของแท้
ของแรงเหรอ
แหม อะไร
ชีวิตโดนถาโถม เขามีสไนเราเล่นกล เฮ้ย ยิงไม่ตาย แห้งไปอีกหนึ่ง
เอาแล้วคืออะไร
โอ้มันไม่ยากที่จะตัวเดียว
เอ้า ไอ้เหี้ยใครไปเก็บของไอ้งัว เก็บ แอล เอส ไม่อยากได้อะไร
คุยเฮ้ย
มันยิงกันไม่ตายนี่หว่าในบ้าน
แม่ง
ร่วงอีกหนึ่ง มาแล้ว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 
โดนลูกกูลั่น
แน่แน่
ไอ้ เอาอะไร
มาอีกแล้วมาทีละตัว อย่าบายเยอะพี่ไม่ไหวน้อง
ผู้พันสเลนเดอร์ ไอ้สัส แม่งไม่โอกาสกูเลย
เสียงเดินรอบบ้านแล้วนะ เอาล่วงล่วงเฉย ล่วงอีกหนึ่ง มามาพ่อหนุ่ม เอาล่วง รู้สึกจะมารอบบ้านเลยนะ ล่วง ล่วงอีกหนึ่ง โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห